ภาพผมหน่อย
สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับ adisornfamily นะฮะมาดูนี่นะครับ โอ้โหดัดเหล็กนะครับ
สร้างภาพผมหน่อยดิโอ้โห
ดัดเหล็กนะฮะ
เป็นการ
นี่คือโครงสร้างนะครับที่เราจะใช้ในการทำเสาพุดดิ้งกันนะครับ
โยมเป็นตะนอแล้วเนี่ย
ทุกท่านนะหลังจากที่พักเอ่อทำนาไปนะครับ เป็นระยะเวลาประมาณเดือนหนึ่งนะครับ
ไปดูตึกไอ้นั่นที่ ที่อ่าแม่น้ำบางปะกงอ่ะตึกคู่เห็นป่ะนี่แหละฝีมือผมเองดันเหล็กอ่ะ
อืม
ไม่เชื่อขุดดู
นี่
ตั้งแต่งานฐานข้างล่างเลย ตั้งแต่ขุดลอก ตรงนั้นอ่ะ
ผมไปลอกคลองให้เขา
เออ
อืม
ตอนเขาขุดเราค่อยไม่ได้อยู่
ไปลอกคลอง
แต่ตอนสร้างนะค่อยอยู่
ได้ทำอะไรบ้าง
หาตอนนี้
ด้านเล็กนี่เหรอ
นี่ดัดเหล็ก
บอกแล้วไปไปยืนดู
ด้านเล็กก็ช่างปูน
พบแถวยังสี่บ่ตาเลย
โอ้ด้านเล็กมันเป็น
ทำหัวท้ายก่อน
เขาทำเพิ่มอย่างดีเลย
อืม
ช่างดันเหล็กก็ทำสเปคตามที่เขาออกแบบมาให้นี่แหละ
นี่นะครับ
อีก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 
ทำตามชิ้นงานเขาเรียก เขาเรียกชิ้นงานที่วิศวกร
ไอ้ก้าจับมันมา
ลงเดี๋ยว
โอ้ยเหยียบตีนแล้ว
เขาจะมีใบงานใบแจ้งงานมา ตอนเช้าแล้วก็ทำตามสเปคเขา
อืม
โอ้โหไวมากเลยสิ
ไม่ต้องห่วงครับ
คนหนึ่งดัดคนหนึ่งใส่เหล็ก
ฝีมือ อาชีพนะฮะ
ประสบการณ์
ไว
ประสบการณ์
สี่สิบปี
ประสบการณ์สามสิบปี
ช่างคงไม่ธรรมดา
นะประสบการณ์สามสิบปี
ไม่ใส่สามสิบ
ของคนสี่สิบอ่ะ
นี่ถ้าไม่มีประสบการณ์ทำไม่ได้เนี่ย
นี่
เออ มัดข้างๆกันพี่ดูดูตรงกลางว่าเราเราวางไว้ยังไง
ผมมันมีประสบการณ์ถ้า ถ้ามีประสบการณ์เนี่ยมันจะงง แล้วก็อะไรออกไม่ได้
อืม โอ้อันนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะ
เออ
โอ้ปูจะดูดีเลย
จริงนี่เห็นไหม ถ้าใครอ่ะไม่เป็นอ่ะเขาจะเข้าแบบนี้นะ
โอ้โหไม่ได้ดัดสักทีลุงว่า
มันต้องเข้ามันวิวิธีเอาเข้านี่
อืมบริเฮ็ดเลย
มันต้องเอาปลายเข้าก่อนนะเออ
รายละเอียด
แล้วก็เอา
ได้นั่นสร้างภาพให้เขาหน่อยนะมัดลวดนะวิธีการมัดลวดที่ถูกต้องน่ะ
ครับผมนี่ครับ เริ่มเข้าตะกร้อแล้วครับ
เออ
มันมันต้องปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขีดเลยนะฮะพี่น้องเนาะ
เนี่ยเราดัดเสร็จแล้วก็จะมาสานกันแบบนี้นะครับผม
อันนี้เก่าใส่
นี่
สร้างภาพเขาหน่อยเร็วนั่นน่ะมัดลวด มัดมัดยังไง มัดยังไงดูดิไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆ FC
อ่ะมาดูกับ
โอ้มาตีดูใกล้ๆนะ
ดีเด้อดีเด้อ
บอกให้มาดูใกล้
ถ้ามัดถ้ามัดไม่ถูกก็
นี่นะครับการ
ตัวใครตัวมัน
ถือเว้ยถือเว้ย
อ่าถูกเว้ย
การมัดนะครับถูก
ถือเฉย
นี
เฉย
กากบาทเลย
เฉยเว้ยถูกเฉยเว้ย
่
อืมพี่โจ้หน่อย
ฮะ
มาดูโจ้กกอกทีนี้
พี่โจ้หน่อย
เฮ้ยโจ
เอาโจ้
อ่ะพี่โจ้หน่อย
ต้องถามโจเรื่องมันไม่ขายเปล่าวะ
นำมาเลย
อ่า
โจ
นะครับ
โจ้มัดเป็นหรือเปล่ามาดูนะครับ
ไอ้ยะ
นี
ไอ้ยะ
่
ดึงเข้ามุมพี่
เอ้ยไอ้ไอ้
คือสั้นเลย
เอ้ย
โดนโดนกดดัน
เอ้ย เอ้ยโดนกดดันเลยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเป็น
โอ้ได้เฉย
โอ้ย
โอ้ย
เป็น
เอา
สั่นโพด
เว้ย
สั่นเสยให้
ถือ
เป็นเว้ย
แบ่งแบ่งลวดเท่าๆกันก่อน
โอ้ถืออยู่แต่ว่าแบงลวดมาซ้ำกัน
เออ
แบ่งลวดไหม
เออ
พี่โจ้ก็มัดเก่งนะ
แบ่งมาอีกถอยอีก
ไม่ธรรมดาโจ้
ถอยมาอีก เออมานี่เนี่ย
ไม่
ไอ้ยะ
จึ๊บ
ธรรมดาพี่น้อง
จึ๊บ
ยึบ
เออ
นี่
โอ้
โอ้
เฮ็ดบ่
นี
ย
เป็นมันเฮ็ดบ่เป็น
่ เฮ้ยเป็น
เป็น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 
เป็นเป็
ยาย เ
ไม่ใช่สิว่า
นโอ
ห็นไหมอ่ะ
เป็น
้ย
ทำครั้งเดียวเป็นเลย
ได้แล้วนี่
ยายนี่มาจากไหนนี่ไม่เป็นไม่เป็นนี่
นี
โอ้
ฮะ
่
โหพี่โจทำเป็นเฉย
แหมประสบการณ์เท่าไหร่อะโจอายุเท่าไหร่ปีนี้โจ
ตามบัตรประชาชน
สามหนึ่ง
เอาบัตรประชาชน
ก็อายุสามสิบเอ็ดประสบการณ์สามสิบเอ็ดปี
ตามบัตรประชาชนนะ
กูแหวะออกมามันก็ดัดเหล็กเลยมัดลวดเลย
นี่สี่เราก็เอามาสานกันเนาะเป็นตะกร้อใช่ไหมครับพี่ชัยเขาเรียก
ใช่
ระวังบังกล้องพี่ชัยนะ
ทำ footing
กะเลยครับ
แล้วก็ footing
เดี๋ยวจะมีตัวล่างให้เสริมนี่ซอยอีก
โอ้จริง อืม
งั้น เราก็เว้นตรงนี้ไว้ดิพี่ เสาหน้าสี่สิบใช่ไหม
ไม่ต้องเว้นนะครับ เว้นทำไม
เว้นนี้เวลาเอาเสาลงอ่ะพี่ลงไง
เสาไม่ต้องลงเสามันตั้งอย่างนี้เลยครับ มันตั้งบาร์บนตะกร้อ
ไม่ใช่ก็เสียบเข้าไปข้างล่างเลย อ่าว่า
ไม่ต้องเสียบครับไอ้นั่นเราทำชั้นเดียวไอ้ตัวนั้นมันชั้นเดียวนี่มันสองชั้นแต่นะครับ
ต้องต้องใส่ข้างล่าง เชื่อผม
เอาข้างล่างก็
เออมันต้องมุดตัดข้างล่างต้องมุดแบบมัดข้างล่าง
เออข้างล่างต้องใส่
เชื่อผมเอาเว้นเว้นไว้แบบวันนั้นแหละ
ไม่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 ลุงลุง
ไม่ต้องมันตั้งบนนี้เลย
ลุงลุง
นี่เอาใส่ใส่ตามยมบอก
ครับ
เมื่อคนละ
โอเค
เว้นไว้หน้าสี่สิบเว้นไว้
ช่างมาพบกัน
ได้ครับ
ช่างช่างปะทะช่าง
เอาอันนี้เอาตลับเมตรมาวัดดิ
เอาเราไม่ใช้สองอันหมดตะกร้อนะ
อันนี้ไม่ต้อง เพราะว่าอันนี้มันเป็นบาร์สูง
บ่ต้อง
อันนั้นบาร์ต่ำ
โอ้
อันนี้บาร์สูงจริงๆไม่ต้อง
นี่ครับพี่เริ่ม
มันจะตั้งบนนี้เลย
ไม่ได้ตั้งพี่เวลาท่านเราเทเราเทลินใช่ป่ะเราตะกร้อไปลงแล้วก็มัดตรงนี้
ครับ
อืม
เลยนี่
เออถูกต้อง
เวลาเอาเสาเสียบเข้าไปอ่ะพี่ก็มัดตรงนี้ด้วย
อืมจิกมุม
แก้วเด้อ
ต้อง
ข้างล่าง
มันสิเลย
แก้วเด้อ
พี่ก็มัด เชื่อผมดีนะเขาไม่ตั้งไว้บนอย่างนี้หรอกใครจะไปมัดอย่างนี้
อ่าครับ
อืม
เอาตั้งข้างบนแล้ว
แล้วมันจะลวดเส้นเดียวมันจะไปอยู่ได้ไง
ให้มันเกาะกันตัว
อื
ครับครับครับ
ม
ลืมครับ ลืมครับ
จบคนละหลักสูตร
ครับผม
ลืม
อ่
โอเคครับ
ลืมลืมตำราครับ
า จบคนละหลักสูตร
ไม่ใช่ทำตะกร้อทำอย่างที่ผมบอกนี่แหละ
อันนี้ทำไมมัน
ได้ครับ
เออ
เว้นกลางนะลุง
ถูกครับเว้นเว้นกลางไว้หน้าสี่สิบ
ก็มันมันไม่กลมๆนะคะ
โอเคครับ
ดูหน้างานนะครับทุกท่าน
พี่ทิ้ง ระยะอะไรยี่สิบเซนใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวเราก็จะได้ช่วย
ตลับเมตรเอา
สุดยอดเลยพี่
กัน
อันนี้ใส่ก่อน
นะครับ นะ
โจมัดเป็นว่ะโจเอาให้มันถูกเลยเฮ้ยไม่ใช่ถูกอันเดียวเลยเฮ้ย
เด็กไม่ไม่ เดี๋ยวไอ้นี่ไอ้นี่มันใส่ข้างล่างเดี๋ยวรัด
คนมันแก้ว
เออเออ
ไอ้ตัวนี้ก่อนแล้วค่อยเอาตัวนั้นมาวิ่งข้างในยึดยึดตรงนี้ก่อน
ยี่สิบเซนกับเจ็ดเส้นเอาเว้นไปสองเส้นพี่กันนั่นไป
โยมันกว้างเกิน
ยี่สิบเซน ฟางเกินโจเขามีนู่น
เป็น อ่าตะกร้อตัวแรกนะครับที่เราทำ
นู่น นู่นมาเบิ่งครับโจนะ
ในสีครับจากการ
สุดยอดจริงๆ
ตัดเหล็กแล้วก็มา
ทำตะกร้อก็เป็นไม่ว่าจะเป็น
นั่นแหละโอเค
เป็นผลก็
ตะกร้อแบบที่เด็กๆเอาไปเตะ
ครับ
ช่าง
กิ้งเลย
ตัวนี้ห่างกันสี่สิบ
พงใส่
อืม
ตัวนี้ปรับให้อีกนะครับ
เกิดมา
โอเคเดี๋ยวเราก็จะช่วยกันผูกเหล็ก
แวะออกมาผมก็
บอกว่าตีเหล็กเขาเลย
สารตะกร้อเลย
เดี๋ยวจบคลิป
ที่
อันดับแรก
นุไอ้เจ้านั่นน่ะก้าวตีตรงไอ้ปอนน่ะครีมแดงเอามาตีออก
นี้นะครับ ผมก็จะไปช่วยผูกเหล็ก ทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
ตีกลางออกเออตีตีคาตัวนี้ออกไปอีก
หาครับ FC ครับนะเดี๋ยว
ไม่เชื่อถามปู่ของ
บอกว่าบ่เป็นครีมหนึ่งมือหนึ่งครีมปากนกแก้ว
ไปช่วยกันมัดเหล็กนะครับตอนนี้แอดกำลังใส่ถุงมือนะครับ
เออ ตีออก
งาน
เออเห็นบอกมัน
เอาถุงมือมาด้วย
โคตร
แข็งแรง
อยู่นะครับ
ตีลวดนั่น
งัดออกไงพี่
อ๋องั้นลองสิเออถ้าทางตรงกลาง
เออ นั่นละ
เอาห่างกันเท่าไหร่
ดี
โอ้ดัดออกก็ได้พี่อื้อหือพี่ดัดตรง
เอาหน้านี่เอา
ฮะสี่สิบ
นี้ก็ได้
ครับครับเอฟ
ดัดตรงนี้ใช้แรงก็พี่
ก็
โอเค
รับจากนะครับ
เล็ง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 
ก็
เออเล็กเลือดตาคนนี้นะ
เล็งเล็ง
ได้ยังกดคอนเลย
ว้าว
เป็นเจ็ดร้อยเจ้าไม่ได้ใส่ซ้ำ
เจ็ดร้อยห้าสิบเด้อ
ได้ระดับ ไม่เอาเอาได้แล้วบ่
ขึ้นไว้เถอะเนาะ
เอานี่เด้มันเอาเลยพี่โจมัดไว้เลยตัวนั้น
ระวังกดออกนะ
เราเรามัดตะกร้อเสร็จวันนี้ พรุ่งนี้แล้วก็เทลิน
เทลินปรับพื้นแล้วให้ตั้ง
เทลินเสร็จมะรืนนี้ก็วิศวกรก็ให้เข้ามาเลย
ครับ
มาคุมตอนนี้เราลงเสาอะ
ไม่ไงครับ
ต้องหาเก้าอี้ให้เขานั่งด้วยลุง
โอ้ไม่ต้องครับ ยืนตากแดดเหมันก็เรานี่แหละ
โอเค
เขานั่งเก้าอี้นะลุง
ฮะ
มาเลย
เขานั่งเก้าอี้
นี่ยายมาจากไหนเนี่ย
นะครับมาเลยบอกแล้วนะ FC เราจะเริ่มเทลิน
ทำมันนะ
นะครับ
พรุ่งนี้ก็สามวันอ่ะ
นู้จับสี่สิบกุ้งในกันนุฮะจับสี่สิบ
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
ฮะ
เสร็จแล้ว
นั่นเหล็ก
ตัวนี้ยังบ่เห็นดู
อันนี้มันอยู่ข้างใต้
ไม่มีความ
นี่สอดใหม่
โอ้ยมันมีแบบมาอยู่แล้ว
ใส่สามบ่
นะ
ก็แบบ
ใส่สามทำกันบ่
ส่ง
เออสามสามเป็นตรงกลางไว้
ส่งกองช่างไงมันมีแบบอยู่แล้ว
ใส่เออตรงนี้เส้นหนึ่งที่มีวงหวานนี่เท่ากับว่า
ทำโทรศัพท์เขาลมมันน่ะ
อยู่ในรถไปเอามาไปไปทำ
เกือบเนาะ
เจ็ด
อะไรวะพี่ชาย
ฉบับ
เดี๋ยวรอติดตามรับชมนะ
แบบฉบับ
ต่อไป
ถ้ามันมีหัวคู่ก็ไม่ถ่ายเดี๋ยวก็จะอ่านเอา
ฝีมือมัดเด็ก
คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝาก TP Skin TP Coffee นะครับ
อย่าเพิ่งใจเย็น
เอาปากกาไปขีดก็ได้ปากกาเคมีอ่ะไป
อันนี้มาอีก
ขีดจะมาถูกนุ่ม
เดี๋ยวผมก็จะไปช่วย
เคมีไปแต้ม
ลวดก่อน FC ฝากด้วยนะครับช่องโจ้แฟมิลี่นะ FC
อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆ
ในเก่านะเอ้า
ฝากผลิตภัณฑ์
ซื้อเก่าซื้อจัก
ที่ทางบ้าน
เออเอาให้โจ้
สั่งให้กับพี่ยูทูบเบอร์เรา
ใหม่
เลยนะครับ
แล้วก็ที่
ช่วยช่วยกันใครอยากเห็นมุมก็ปลูกเร็วก็ต้องช่วยกันนะ
อร่อยมาก
คนละไม้คนละมือ
หอดอีกทีนึง
สั่งกันเยอะๆเลย
แม่จะตี
ยี่สิบเลยยี่สิบเก้าเก้าขยับอีก
อันนี้มันก็
อ๋อ
ผลิตภัณฑ์ของลุงพลป้าแตนด้วย
มันมีบนโน้
สองช่องด้วย
ศูนย์เก้าสองเก้าสี่เจ็ดห้าสองหก
ก็จะประมาณนี้นะคะที่กำลังสวัสดี
โจนับมาอีก
บล็อกสองอยู่เลยหนู
สี่นาทีแล้วก็จะลง
สี่สิบแล้วก็เข้า
เขา
เป็น
ได้ทำอะไรนะ
ถ้าเกิดมันไม่ได้ก็อย่าเพิ่งมัดพี่
ไม่เป็นไหม
มัดได้กี่เส้นแล้วก็เหลือไว้เออ
โอเคนะ
เราทำ
เอ็มขยับไป
แล้วเราทำหน้า
เดี๋ยวมันต้องมัดเฉลี่ยตัวนี้ตัวนี้มันหอดยี่สิบ
นูไปวัดต้นนั้นนูปากท่อน่ะนั่นน่ะท่อเราน่ะแบบเรามันในหนาสี่สิบพี่ชายไปดูเลยพี่
ก็พ่อ
พี่ทำเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะไอ้งัดขึ้น งัดตั้งขึ้น เราจะเผื่อไอ้พื้นที่ไว้ให้มันหุ้มเหล็กด้วยไง
ตัวนี้ถ้าไม่มี
แปดสิบบ่
หน้าสี่สิบเปล่าไม่ใช่มันทำงั้น
บาท
โอ้อันสี่สิบ
เวลามัดก็ลบไปความ
ข้างในก็หกสิบ
ไม่หกสิบครับ
รู้แล้วท่อมันท่อหกสิบอยู่แล้ว
มันไม่ได้น้ำมันตัวนี้ไม่ได้ใส่ใส่
อันนี้อันนี้
น้ำมันนะอยู่ไหน
สี่สิบเผื่อขึ้นเลย
อันนี้มันมันต้องตรง
ตีมันจ้าง ในลูกตีมันน่ะ
ปอกเสาแล้วมัน
เราไปเทลงอืม
หมุนหมุนเสาแล้วมันยี่สิบ
ปีนี้มัน ตั้งเลย
เราทำปอกสี่สิบอะ
เราปอกสี่สิบก็ต้องดัดใหม่ครับ
ไหน
ดัดใหม่
อะไรไหม
เอาลุงทำปอกสี่สิบไหมเหรอ
ก็นะเราก็สั่งมาดัดโดยเฉพาะนี่
ก็นั่นแหละครับดัดใหม่เพราะดัดนี่มันเป็นปอกเอ
อืม อันนี้ไม่ได้ดอกปอกนี้ปอกเทคานคานตัวนี้
ยี่สิบคูณห้า ครับ
ใส่คานยึดตัวนี้ปอกนี้
เราก็สวมเลย
แต่ละบนนู้นเนี่ย
แม่นบ่นะสวม
อือ
อะไรนะ
แล้วก็
สวมลงไปเลยนะแล้วจวมช่องว่างไว้อยู่นะ
ตัวตัวสีขันลวดเองโยขี้มขันเลย
อืม
แม่นบ่เออก็สวมลงไป
เออ เวลาเราทำเสาอ่ะเรา
ย่าย่าถ้าย่าย่าขันอย่างนั้นมันจะไม่ตึงครับ
เราลงเสาเราปุ๊บ เราเอาตะกร้อไปลงปุ๊บ ทีนี้
เนี่ยย่าขันอย่างนี้ เวลาขัน
บ่ได้
เนี่ยขันอย่างนี้นะครับ
มัดได้ เพราะว่าตอนลินน่ะ
ใช่ขัน
เราจะเอา
ขันอย่างเงี้ยครับเนี่ยใช่ไหมแล้วก็เราเอาครีมแตะเนี่ย
เหล็กนี่ไปตอก ตอกหน้าสี่สิบไปเข้าใจบ่
ดึงลวดสันเขามันจะตึงเข้า
คีบงับคีบงับ
เข้าใจอยู่บ่
มาเห็นไหมครับ มันจะแน่นหมดเลย
เขาจะตอกลักนี่ไปตอกไปเลยหน้าสี่สิบ
อ่ะย้ำครับ
อืม
ตอนที่เฮ็ดลิ้นน่ะ
อืม
ใครมีครีม
งัดด้วยโจ้ด้วยเนาะครีมขาด
ทำเกเดไปไปเลยเอาเสาลงไปแล้วก็มัดยึดใส่
ใครมีครีมย้ำนะครับย้ำ
เนี่ยเนี่ยดึงเห็นป่ะเนี่ยมัน
เหล็กนี่เลย
อีกรอบหนึ่งนะฮะ
จะมาอย่างเงี้ยต้องดึง
เข้าใจบ่
ตอนนี้
ให้มันเข้า
แรกมือเราเราจะตึงแค่ละ
ตั้งไส้เฮ็ดตอนนั้นนี้จะไปเบิ่งว่าทุกเจ้าว่าอ๋อตอนเจ้าประเทศมาถ่ายคลิปนะตอนนั้นเนาะเจ้าประเทศเป็นยูทูบเบอร์เนาะ
ส่วนแรกนะครับ